หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดตัว อุ้ย ตัวอะไร เจ็บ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  เจ็บคุณคือผู้พิชิตน้ำตกเอราวัณได้แล้วเย้ ซื้อตัวออนไลน์ เปิดแปดโมงปิดสี่โมงครึ่ง ค่าเข้าเด็กสามสิบผู้ใหญ่หกสิบ เข้าชมน้ำตก ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติเอราวัณ ไป น้ำตกทางเข้าน้ำตก อืมมีตากล้องด้วย กี่ร้อยเมตรนะห้าร้อยเมตรเหรอ ไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณกันท่านผู้ชมเนาะ ประมาณห้าร้อยเมตรไม่ไกลเท่าไหร่ พกน้ำมาก็ดีเหมือนกันนะ อาจจะหิวได้กลางทางนะ คนใหม่เข้ามาดูนะจ๊ะก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Rungfa พาเที่ยวด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณอยู่ที่กาญจนบุรีเนาะ รอบๆข้างทาง
เป็นนางงามเลยใช่ไหม มีการเดินดิบไปหน่อย โบโบพันก็โบพันก็อันไหนได้ดังมา
นี่เนาะ น้ำตกอีกสามร้อยเมตรแล้วก็ลานกลางเต็นท์อีกสามร้อยเมตรอากาศก็จะร้อนนิดนึง ใครที่มาก็อย่าลืมพกหมวกพกร่มมาด้วย
มันเน่าเหรอ
ใส่เสื้อแขนยาวจะได้เขียนไม่ดำ
เยอะอยู่เนาะ ของกินเยอะ
เป็นไงอากาศเย็นสบายใช่ไหม
อากาศเย็นสบายดีมากเลยค่ะ
เย็นสบายเนาะใครที่มาอย่าลืมพกหมวกพกร่มมาด้วยนะจ๊ะ ใส่รองเท้าผ้าใบเนาะ เวลาเดินก็จะแบบถนนก็จะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ อาการเหมือนแบบ
ค่ะมันสู้ๆไหวแล้ว
<laughs> สู้ๆไหวแล้วใช่ไหม
ใจเต้นตึก อีกห้าร้อยเมตรบวกค่ะ
เดินขึ้นเนิน เดินขึ้นเนินใช่ไหม
สู้ๆค่ะ
สู้ๆใช่ไหม
อีกห้ากิโลเมตร
ประมาณสองร้อยเมตร
ขึ้นเลยค่ะ
หอบขึ้นเลยนะแต่ละคน ตรงนี้ไม่ต้องเดินนะกิ้งลงไปเลย ประหยัดแรง ลงเนิน เมื่อกี้ขึ้นเขาตอนนี้เราลงเนิน ถึงแล้วน้ำตกเอราวัณ ก็จะมีเจ็ดชั้นนะชั้นหนึ่ง ไหลคืนลังชั้นสองวังมัจฉาชั้นสามผาน้ำตก ชั้นสี่อกนางผีเสื้อชั้นห้าเบื่อไม่ลงชั้นหก ดงพญาชั้นเจ็ดภูผาเอราวัณ เสื้อชูชีพด้วย ใครที่จะเล่นน้ำก็อย่าลืมเอาชูชีพไป ใส่ด้วยนะเนาะ เช่าไม่เกินสองชั่วโมงตัวละยี่สิบบาทนะคะ มีร้านขายของด้วยนะท่านผู้ชมเนาะใครที่แบบว่าไม่ได้ถือน้ำมาก็สามารถมาซื้อน้ำได้นะ มีห้องน้ำบริการด้วย ถ้าถ่ายรูปไปนะ น้ำตกชั้นที่หนึ่งไหลคืนหลัง ชั้นหนึ่งไหลคืนหลังเนาะชั้นหนึ่งนะนี่ชั้นหนึ่งนะเนาะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองเนี่ย ชั้นสอง นี่เนาะ ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มผ่านเกินจุดนี้ ชิ นี่ ตอนนี้เราถึงชั้นสามละ ไป จะไปชั้นสามละผาน้ำตก ทางเดินดีอยู่นะ ว้าว ชั้นสาม น้ำตกชั้นที่สี่ ชั้นสามเมื่อกี้เลี้ยวขวาคือไปถ่ายรูป ทางก็จะมีขึ้นมีลงนะ เดินเข้ามาก็ห้าร้อยเมตร เดินชมน้ำตกอีก ประมาณสองกิโล เส้นทางธรรมชาติอีกไกล ชั้นสี่น้ำตกอกนางผีเสื้อ ชั้นห้าเบื่อไม่ลง
อกผีเสื้อจริงๆ อกผีเสื้อไปน้อง โอ้โห เก่งมากเลย พักหอบแป๊บ
อันนี้ขึ้นชั้นสี่เนี่ย หอบขนาดนี้แล้ว ชั้นสี่อกนางผีเสื้อ ถ้าเกิดขึ้นไปชั้นห้าอีกก็ประมาณสัก สี่ร้อยห้าสิบเมตร ตอนนี้จะทางโค้ง สามตัวตรงนะ อายเด็กไหมเนี่ย มีเสียงถอนหายใจด้วย มีวัยรุ่นแสง โห โอ้ เนี่ยที่ต้องแบบ เดินขึ้นเดินลง ชั้นห้านะ โอ้ เหนื่อย ถึงชั้นห้าแล้ว ขึ้นแบบเดินขึ้นเดินลงอ่ะ ก็เลย หอบไปเลย เดินหอบเลย ฮัลโหล เสียงจักจั่นเลไลร้อง ธรรมชาติมากๆเลยอ่ะ ค่อยๆเดินนะเดี๋ยวก็ถึงเอง ใครที่มาเที่ยวน้ำตกเอราวัณนะ ค่อยๆเดินนะมีแค่เจ็ดชั้นเอง นี่จะได้ชั้นห้าแล้ว ทางเดินดีอยู่นะ แต่เนื่องด้วยวัยแล้วก็อายุนี่แหละ มันก็เลยทำให้หอบ โอ้ ข้างบนเนี่ยตั้งแต่ชั้นสองขึ้นมานี่คือเขาห้ามนำขวดน้ำขึ้นมา ผ่านด้านบนนะ ถ้าเกิดใครจะนำมาคือจะต้องลงทะเบียนก่อน ถ้าเกิดใครฝ่าฝืนก็ปรับ ห้าร้อยบาทนะ เพราะนั้นอย่าถือมาดีกว่าทานให้หมด แล้วก็หิว ค่อยลงไปกินด้านล่างเนาะเนี่ย เป็นเครือๆนี่ใช่ไหม จุดพักถ่ายรูป อืมนี่ก็สวย น้ำเย็นเจี๊ยบ ชั้นห้าประมาณสี่ร้อยห้าสิบเมตร แต่ละชั้นก็ไกลเหมือนกันนะ ระวังผิวทางลื่น โอ้ผาใหญ่มาก ชั้นห้า เบื่อ ไม่ลง น้ำตกชั้นที่ห้าถึงแล้วโอ้โห ตั้งสี่ร้อยห้าสิบเมตรนะ เบื่อไม่ลง น่าจะจำไม่ลงมากกว่านะ จำไม่ลืม เพราะมันไกลมาก
ไม่ลง
เออ จำไม่ลืม เดี๋ยวเราจะไปชั้นหกต่อ ชั้นที่หก ชั้นหกก็ทางไม่ค่อยดีนะ เขาไม่ได้ทำทางไว้ให้เรานะ ไม่ได้เทปูนเทอะไรนะ เป็นธรรมชาติ เส้นทางธรรมชาติ นี่เห็นไหม ใครมาก็ เดินระวังนิดนึง นี่อีกที่หนึ่ง โอ้ นี่ทางเดินของเรานะ อยู่ในป่าล้วนๆมา แล้วขึ้นไปข้างบน จะถึงแล้วชั้นหก ป่าหน่อไม้ เดี๋ยวเราไปทางลัด <laughs> มีชั้นเจ็ดนะ ชึบ ชั้นเจ็ด เก่งมากเลยอ่ะ น้ำตกอยู่ตรงไหน ไกลไหม ไกลเหรอ โห เก่งเก่งเก่งโห ว้าว หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดตัว เฮ้ย ตัวอะไร สนุกสนาน เจ็บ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  เห็นนะ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็จะถึงชั้นเจ็ดแล้วท่านผู้ชม สู้เว้ย เฮ้ย นู่นเขาบอกว่าสุดราวบันไดก็จะถึงชั้นเจ็ดแล้ว ถึงแล้ว น้ำตกชั้นเจ็ด
มันมาจากไหนฮะ ว้าว เจอกันอีกแล้ว มาเที่ยวน้ำตกครับ มาเที่ยวน้ำตกกันเหรอสาวๆ
Check your belongings.
เที่ยวน้ำตกเหรอ
Bring on this side. Monkey gonna take.
ว้าว มาแล้ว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  นี่ มาแล้วมาแล้ว กันขโมยน้ำกิน
สวยงามมากน้ำตกเอราวัณชั้นเจ็ดคุณคือผู้พิชิตน้ำตกเอราวัณได้แล้วเย้ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกเอราวัณชั้นเจ็ดนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหเดินมาไกลมากเลย มีคนให้กำลังใจด้วยอยู่ข้างบนเห็นไหม ฮะ ผู้ติดตาม ได้ผู้ติดตามแล้วหนึ่งคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะตัวเองเนาะ สำหรับใครที่ไม่เคยมาเที่ยวน้ำตกเอราวัณก็สามารถเข้ามาดูได้ที่คลิปของ Rungfa พาเที่ยวนะ เขาบอกเลยนะแบบกว่าจะเดินมาถึงชั้นเจ็ดนะ เพื่อท่านผู้ชมทุกคนเลยเนี่ยเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูน้ำตกกันสิ สวยงามมากๆเลยนะ เนาะก็มีคนมาเที่ยวกันเยอะแยะมากมายเลย สำหรับคนใหม่ที่เข้ามาดูนะคะก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Rungfa พาเที่ยวด้วยนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันที่ วัด แถววัดต่างๆเนาะไม่แน่ใจว่าวัดอะไรเนาะยังไงก็อย่าลืมอย่าลืมกดติดตามเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอหน้าของเราไป เดี๋ยวเราเจอกันที่วัดนะจ๊ะสวัสดีค่ะไป ไปกันเลย
จีวรานนท์ มันจะขึ้นจีวรานนท์เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
พี่ฟ้าค่ะ
อืม เอ่อที่จริงชื่ออะไรในไลน์ ผมชื่อทันใจครับในไลน์จะเป็น T U N แล้วก็ J A I
ส่วนมากเขาก็จะมาเล่นน้ำกันเนาะตรงนี้เย็นมากเขาบอกน้ำตกสวยมากเลย ได้เวลากลับบ้านแล้วตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกชั้นเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว เป็นอย่างไรบ้างเหนื่อยไหม เนาะ สำหรับคนที่ไม่เคยมาดูนะคนที่ไม่เคยมาเที่ยวน้ำตกเอราวัณนะ สามารถเข้ามาดูในคลิปวิดีโอของ Rungfa พาเที่ยวนะ เป็นไงเหนื่อยไหม โอ้ไม่เหนื่อยเลย แค่ไปกลับ สี่จุดสี่ กิโลเมตรเองนะโอ้เป็นกำลังใจให้ Rungfa พาเที่ยวด้วยนะจ๊ะ เนาะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rungfa พาเที่ยวด้วยนะเพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะ เนาะเดี๋ยวไงเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายผู้ใหญ่สามสิบเด็กสิบห้านี่เนาะมันจะมีรถกอล์ฟด้วย เออขากลับนั่งรถกลับนะท่านผู้ชมเนาะ
มีคนข้างล่างไง
ผู้ใหญ่สามสิบเด็กสิบห้า
นี่ Rungfa พูดความ
เนาะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะวันนี้บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า
ใครอยู่ข้างหลังเขียนตูด
เสียวมันไหลลงคืนเด้อ
เขาอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งคลิป
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราถึงคันนาคาเฟ่เลยนะก๋วยเตี๋ยวห้อยขา นี่เนาะ คันนาคาเฟ่ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ทานอาหารเสร็จเดี๋ยวเราจะพาไปที่วัด